ในเรื่องของ การถูกคุกคาม เอาง่ายๆก็แล้วกันว่า ใน คลองลานแม่วงเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ เกิดมีสักวันหนึ่งนะเทศกาลเนี่ยเข้ามารถติดจอแจนักท่องเที่ยวเนี่ยอารมณ์เสียนะครับซุกเหล้ามาในรถกินกึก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 ปรากฏว่ามีเรื่องมีราวกัน แล้วเราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามปรามปรากฏว่า จับมือนะครับจับข้อมือครูเนี่ย จับแล้วก็จะต่อยลองนี้ต่อย นะครับต่อยแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ใจเย็นที่หอมไอ้หอมก็มาจับเลยมันเมานะครับเมาเสร็จปุ๊บทำยังไงดีล่ะถ้าเราอย่างนี้ก็ได้นะครับจับปุ๊บต่อยปั๊บก็ได้จับปุ๊บตีปั๊บก็ได้ ได้หมด แต่ว่าคนดูเยอะแยะเนี่ยเห็นไหมทั้งนักข่าวนักอะไรไม่รู้คนมาเที่ยวเนี่ย มีอาชีพอะไรบ้างนะครับมีคนคิดดีคิดร้ายอะไรกับเราบ้างเกิดจุกจับมือจ๊บ จับแน่นๆบีบ 60% 80 100ถุยเท่าเดิม 60 80 100% เท่าเดิม บีบรู้สึกนะครับการที่จะเอามือออกแบบสุภาพครับให้ เบ่งกล้ามอย่างนี้นะครับเบ่งกล้ามจับ เบ่งกล้ามแล้วก็ถอยออกใจเย็นพี่นะครับไม่รู้จักใจเย็นพี่ มือจับด้านหลังโทรศัพท์ไอโฟนเนี่ยนะจริงนะครับจับแล้วก็บิดออกด้านข้าง ทำไมครูให้ออกด้านข้าง จับ ถ้าดึงมานะครับแรงๆบิดออกด้านบน ต่อไปถ้าสองมือเลยล่ะ จับสองมือจับสองมือครูบอกแล้วว่า ทุกส่วนของร่างกายคืออาวุธใช่ไหม ได้ได้ ได้หมด ไหล่ก็ได้นะครับถึงกับน็อกเลยนะ ได้ แต่เราจะเอาออกแบบสุภาพหน่อย 60% 80ดีขึ้นนะครับ ขึ้นต่อไปบิดออกด้านซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับบิดออกซ้ายขวาเหมือนเดิม ออกด้านข้าง ใจเย็นพี่เกาตูดนิดเดียวนะครับหลักการ นี่คือสองมือจับสองมือต่อไปสองมือจับมือเดียว เหมือนกันนะครับถ้าเราจะบิดออกเหมือนเมื่อสักครู่นี้สองอันสองลักษณะจับ 60% มันจะไม่ออกง่ายแท้สองมือมันจะแพ้มือเดียวได้ไงวะ
จริงๆนะครับ
จริงๆเฮ้ยเอาจริงเอาจริงทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างดูนะครับถ้าเราจะบิดออก ไม่ออก ถ้าไม่มีคนนะครับ ตบแมงเลยนะครับจับอย่างนี้แต่ว่าถ้ามีคนดูอยู่นะครับดึงออกบอกพี่ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นมือล้วงเข้าไปจับมือเราครับแล้วก็บิด ล้วงไปมือไหนออกด้านนั้นถ้าล้วงไปมือไหนออกด้านตรงข้ามมันจะไม่มีแรง 80% มันจะไม่มีแรงบิดออกนะครับเพราะฉะนั้น ดึงออกมาใจเย็นพี่ ต่อไปสองมือจับมือเดียว ใจเย็นที่ หลวงไปจะแถมหน่อยดึงมาแล้วก็พัดออกไปนะครับดึงมาก่อน จับ ดึงมาแล้วก็ตวัด เบาๆน้องเอาแค่แตะ เนี่ยขี้เกียจรีดแตะ สมมุติว่าจับคอเสื้อ เราจะไม่หาเรื่องนะครับแต่ว่าเราจะเป็นการเดินสวนทางสมมติว่าจับคอเสื้อเอามือขวาจับใช้มือขวาแก้โดยการสอดภาษาลาวเอิ้นว่าส่วนนะครับสอดเข้าไป ใต้นี่ท่าที่สี่แล้วนะแนะนำประจำด้วยไม่ใช่หัวเราะแล้วไร้สาระ จับไปแล้วก็ดึงลงมา จับดึงลงมาถ้ามันยิ่งกำแน่น นะครับเรายิ่งได้เปรียบแต่ว่าถ้าแต่อย่างเงี้ยมันจะหลุดง่ายถ้ามันกำแน่นๆเราจะได้เปรียบสอดเข้าไป มือ สอดเข้าไป จับ ถ้ามันมีเสื้อจับที่เสื้อถ้ามันไม่มีเสื้อพยายามแตะไว้ที่ข้อพับหลังจากนั้นก็ดึงลงมาครับดึงลงมาแล้วก็กระตุกไปด้านหลัง ตุกไปด้านหลังครับ แล้วเราก็เดินสวนทางกันนี่คือท่าที่สี่คือการเดินสวนทาง นะครับได้ ต่อไป บีบคอ ท่าที่ห้าสองมือ 20% 30 50ถ้าถูกจับได้แบบนี้นะครับโอกาสรอดยาก โอกาสรอดยากครูจะบอกให้การบีบคอคนเข้ามาบีบคอเนี่ยมันกะให้ตายมันจะใช้หัวแม่มือนะครับจิกเข้าไปเห็นไหมบีบคุณจะตบคุณจะตีอะไรก็ช่างไม่เกิน2 นาทีนะครับ ให้มันตีจนแตกเลยกูจะฆ่ามึงจะตายนี่กูจะบีบนะครับตีมึงเตะอะไรกูจะบัง กูยังไม่ได้บีบเลย อ๋อนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขในการที่ถูกบีบคอเข้ามาบีบคอครู ปัดออก บีบคอครู นะครับ ปัดออกทำไมครูถึงให้แก้ จากบนจากล่างขึ้นบนทำไมให้แก้จากบนลงล่าง ประโยชน์ก็คือคนตัวเล็ก อย่างไอ้น้องตัวเล็กเนี่ยถูกคนตัวใหญ่บีบคอนะครับสมมุติว่าบีบคอ ตัวเล็กนะเสือกทะลึ่งกูจะแก้อย่างนี้ ทะลึ่งไม่ได้ มันต้องแก้จากล่างขึ้นบนเข้ามานะครับตัวเล็กก็ต้องพุ่งขึ้นไป ต่อไปคนตัวใหญ่ถูกคนตัวเล็กบีบคออย่างเช่นหอมบีบคอคุณเนี่ย นะครับปัดออกมา ฟันออก ฟันออกไป แต่ไม่ต้องกูจะมาเอาช้าง ไม่ต้องขนาดนี้นะ เด็ดขาด ฟังด้วยข้างหน้า หัวแถว จังหวะเดียวนะครับกระตุกปุ๊บเดินสวนเลย นั่นแหละ พยายามนะครับ เดินสวนให้ไว โอเคทำท่าบีบนี่คือหลักการแต่ในความเป็นจริงอย่าเพิ่งให้มือมันถึงคอถ้าเมื่อใดหัวแม่มือที่เข้าไปที่คอนี่มึงตายอย่างเดียวนะครับครูจะให้หลักการในการแก้อ้าวพนมมือคนที่ถูกบีบคอพนมมือหันฝ่ามือไปด้านหน้า ตรงข้อมือนะครับปัดออกแล้วถอย ปัดออกแล้วถอยนี่คือหลักการ
ปัดนะครับปัดออกแล้วถอย
ปัดออกแล้วถอย เอามือแตะคอ มือแตะคอ มือแตะคอ ต่อไปได้หลักการแล้วนะเอามืออย่าเพิ่งพนมครับเอามือวางไว้ข้างลำตัวต่อไปครูจะให้แก้จากด้านล่างขึ้นบน ครับเราได้พนมมือแล้วใช่ไหมต่อไปรวดเร็วว่องไวครับแก้แล้วก็ถอยออกมาระวัง นั่นแหละ
มา
กลับที่เดิมมือแตะคอ